กินอะไรดี ฮันแน่ท่าทางเหนื่อยขนาดนี้หาของอร่อยๆตามใจปากหน่อยแม่ ขออะไรง่ายๆจัดมาจุกๆเลยพี่
เติมรสชาติแบบเร่งด่วนตรงนี้โซเดียมเสียบไม้โซเดียมพร้อมทานโซเดียมทอดกรอบ
อ๋อเพิ่มความหวานจะเต็ม สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยน้ำตาลซูซ่า
น้ำตาลใส่นมผสมไข่มุกน้ำตาลปั่นโปะไขมันแบบจุกๆ
โหจัดไปหมดนี่แหละได้เลย ทำไมแพงแบบนี้วะพี่คิดเกินไหมเนี่ยเฮ้ยความอร่อยมันขึ้นราคาอย่างล่าสุดโซเดียมเสียบไม้ก็เพิ่มโซเดียมแบบจัดหนักอัดฉีดค่าไตพุ่งกระฉูดไปถึงหัวใจเลยนะผมจะจ่ายไหวไหมเนี่ยเอางี้ช่วงนี้มีโปรโมชั่นรับน้ำเปล่ากับผักผลไม้ไปด้วยไหมล่ะช่วยลดราคาค่าสุขภาพที่ต้องจ่ายได้นะสนไหมงั้นเอาน้ำแก้วนึงก็ได้พี่เฮ้ยแก้วเดียวไม่พอ ต้องกินอย่างสม่ำเสมอโหถ้าเยอะขนาดนี้งั้นผมไม่เอาละแน่ใจนะว่าจ่ายไหวอะไหวดิพี่อายุยังน้อย
งั้นยอดรวมวันนี้ก็มีค่าไตตับหัวใจ
เมื่อกี้ในวันนี้ มีค่าไขมันสะสมจากน้ำตาลเพิ่มนะ แย่แล้ว สแกนไม่ติดแล้วอะ
ถ้าอยากรู้ว่ากินไรดีจะได้ไม่สายเกินไปแบบนี้ตามไปดูที่เว็บไซต์ยูนิเซฟ